สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะดูว่าชีวิตประจำวันว่าเป็นยังไง ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง มีไปเที่ยวที่ไหนบ้าง มีไปกินอาหารที่ไหนบ้าง ไม่ได้กินโชว์นะ คุณก็เข้าไปวันนี้นะคะโป้ได้เตรียมเนื้อหาที่โป้จะพูดเนี่ย แล้วก็เป็นในแนวของโป้นะ ไม่ได้เป็นแบบที่หลายๆคนเขาคุยกันไว้ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่บางคนก็เห็นด้วยชอบ แล้วก็เป็นสิ่งที่บางคนก็ไม่ได้เห็นด้วยไม่ชอบ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ วันนี้โป๊ก็เลยเตรียมเนื้อหาแล้วก็จดมันเอามานะคะ จดมันเอามาจากสิ่งที่โป๊ต้องการพูด ถ้าโป๊ไม่จดเนี่ยโป๊ก็จะลืมไงว่าโป๊จะพูดอะไรแล้วก็อาจจะสเปะสปะไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยโป๊จะสามารถเห็นไหมนะ มานั่งซะตรงแดดเลยเนื่องจากว่าอากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วโป๊ต้องการความอุ่นไง เอานะคะ โป๊จะมีปัญหาในการอ่านมองไม่เห็นนี่แหละ ตามหัวข้อเลยนะคะ หัวข้อบอกว่า อยากมีแฟนฝรั่งต้องทำยังไง แล้วจะหาแฟนฝรั่งได้ที่ไหนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะสำหรับทุกๆคนเลยเนี่ยที่ต้องการมีแฟนฝรั่งนะคะ จะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเองเนี่ยที่สำคัญมากๆอันดับแรกก็คือด้านภาษานะคะ ใครที่มีทักษะภาษาอังกฤษที่ไม่ดีนักนะคะ คุณต้องพัฒนานะ ถ้าคุณพอจะมีปัจจัยมีเงิน คุณก็ไปเรียนนะ ไปเรียนซะ หรือถ้าคุณไม่มี คุณก็เรียนออนไลน์เอา เขามีสอนฟรีๆเยอะนะ คนไทยสอนใน YouTube อะไรเงี้ยโป๊ก็สอนนะโป๊ก็มีช่องที่สอนเหมือนกันนะคะ แต่โป๊จะไม่ได้สอนลักษณะว่าพูดยังไงโป๊จะเป็นลักษณะเน้นการสนทนาการพูดการอ่านการออกเสียงให้ฝรั่งเข้าใจ ใครที่สนใจเรียนส่วนตัวติดต่อได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเรียนตั้งแต่เริ่มพูดเลยคืออันนั้นต้องเรียนส่วนตัวนะ แต่ว่าถ้าคุณจะเรียนกับคนที่เขาสอนฟรีๆแล้วเขาก็มีสอนเบื้องต้น คุณก็ไปหาดูเอานะคะ แล้วก็ในเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องความคิดเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องพัฒนานะ บุคลิกภาพเนี่ย ทุกคนดูตัวเองเองส่องกระจกดูแล้วกัน แล้วถ้าตัวเองคิดว่า เอ้ย ฉันต้องปรับปรุงบุคลิกภาพของฉันนะ ฉันเป็นคนที่ดูแล้วมีความไม่มั่นใจ คุณก็ต้องปรับทำยังไง คุณก็ไปดูคนที่เขาสอนการพัฒนาบุคลิกภาพไง คุณไม่จำเป็นจะต้องดูเฉพาะเนื้อหาของ บรรดาเมียฝรั่งใช้คำว่าบรรดา <laughs> ขอโทษ คือคุณไม่จำเป็นต้องไปดูเฉพาะช่องเมียฝรั่ง การใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไง หรือคุณไม่จำเป็นจะต้องดูเฉพาะช่องที่เขาแนะนำการหา สามีฝรั่ง หาแฟนฝรั่งไง คุณต้องดูช่องที่ทำยังไงให้ตัวเองดูดีด้วยแล้ว ผู้ชายเขาจะได้สนใจด้วยไงนะ คุณก็ไปหาดูนะคะ แล้วก็ต้องปรับทัศนคติด้วย ใครที่มีทัศนคติดีอยู่แล้วก็ดีไป แต่ถ้าใครที่ไม่มีทัศนคติที่ ดี มีแต่คิดทัศนคติที่แย่ๆอย่างเงี้ย คุณก็ต้องปรับนะ แล้ว ก็ต้องปรับรวมไปถึงความคิดของตัวเองที่ ชอบแล้วกันนะ คิดเองเออเองสรุปเองอะว่าแบบนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเงี้ย ต้องปรับนะคะ คุณต้องเปิดกว้างแล้วก็ รับสิ่งใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆ ที่ ตัวเองไม่รู้ไม่ได้พูดถึงว่าเป็นข้อมูลที่คนอื่นเขารู้เยอะแยะหรือเปล่านี่ไม่พูดนะ พูดถึงเฉพาะตัวเอง ถ้าเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วมันเป็นเรื่องที่ตัวเองเห็นว่ามันแปลกมันประหลาดมันพิสดารพันลึก ก็อย่าไปตื่นตระหนกนะคะ ให้แค่ปรับแล้วก็ เปิดรับแล้วก็รู้เอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วต่อไปก็คือเรื่องของ ความกล้าที่จะพูดและถาม อันนี้กรณีที่เมื่อคุณได้ติดต่อกับฝรั่งแล้วนะคะ แล้ว คุณน่ะ จะมีความอยากรู้ในเรื่องบางเรื่อง แล้วคุณก็คิดอีกว่า เอ๊ะ ถ้าฉันถามไปเนี่ย มันจะดีไหมอ่ะ ฝรั่งเขาจะคิดว่าฉันไม่ดีไหม หรือฉันสอดรู้สอดเห็น หรือฉันจู้จี้ หรือฉันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่คุณจะคิดนะไหม คุณไม่ต้องคิดเลย ถ้าคุณอยากรู้คุณถามไปเลยค่ะ พูดไปเลยค่ะ นะ ถามพูดกล้าถามกล้าพูด แล้วคุณก็ดูว่า เขาคนนั้นที่คุณติดต่อด้วยเนี่ย จะมีปฏิกิริยายังไง หรือจะตอบโต้คุณมายังไงนะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องแต่งเยอะนัก หลายๆคนเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากเอ้า ก็โปรแนะนำว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาบุคลิกภาพไง แล้วฉันก็ส่องกระจกแล้ว ฉันก็บอกว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวของฉันมันดูไม่ดีเลย ฉันก็เลยเปลี่ยน แต่การที่คุณเปลี่ยนเนี่ยคุณเปลี่ยนเยอะไปหรือเปล่า เยอะไปไหม ดูกระจกอะก็ดูกระจกอะแล้วก็ตอบตัวเองอะว่ามันเยอะไปไหมถ้าคุณบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เยอะไปนะคุณต้องไปดู ทั่วทั่วไป นะทั่วทั่วไปอะ ที่เขาดูแล้วดีแบบทั่วทั่วไปนะคุณอย่าคิดเอาเองว่าไอ้ที่ฉันแต่งเนี่ย มันไม่เยอะไปแล้วเพราะมันมีแบบที่มันเยอะแบบเยอะเยอะเกินอะจริงๆอะพิจารณาเอานะเพราะว่าการแต่งตัวที่ดูดีธรรมดาทั่วๆไปอะกับการแต่งตัวที่เราเปลี่ยนจากสิ่งที่เราไม่เคยเป็นแล้วเราก็เปลี่ยนแบบ วูบวูบวูบวาบ เขาเรียกอะไรอะคือเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือหลังมืออย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเยอะไปก็มีนะคุณ รวมไปถึงในเรื่องของการแต่งหน้าสีสันจัดจ้านจากที่เคยแต่งแบบแทบจะไม่เห็นเลยแล้วก็โผล่มาแบบสีสันจัดจ้านเหมือนละครลิงอย่างเงี้ยอาจจะได้เห็นชัดป้าโอ๊ตเนี่ยจากที่ไม่เคยแต่งหรือว่าแต่งมาแบบเหมือนละครลิงเลยนะแล้วมันก็เดินสู่สาธารณะผู้คนนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแต่ถามว่าอายไหมนะอายมาก <laughs> นะ ต่อไปนะคะ
โบ๊ทย้ายมาคุยในห้องนะคะ เพราะว่าป้าโอ๊ตไม่ได้เตรียมตัวสายชาร์จแบตออกไปด้วยนะคะ แท็บเล็ตโบ๊ทแบตหมดโบ๊ทก็เลยไม่สามารถที่จะอ่าน สิ่งที่โบ๊ทเขียนเอาไว้ที่อยากจะคุยกับพวกคุณได้นะคะ ก็จะเห็นความเป็นแหนมของตัวป้าโอ๊ตชัดเจนแล้วทีเนี้ยไม่สามารถที่จะไปไกลกว่านี้ได้เหมือนนอกสถานที่นะ ต่อกันนะคะ เราต้องเป็นคนที่เรียนรู้เปิดหูเปิดตาแล้วก็ไม่คิดเองไม่มโนไม่สรุปเองนะคะ คือ เราจะต้อง รับสิ่งที่เรา ไม่รู้แหละเราไม่ได้คาดการเอาไว้ว่าเราจะเจอกับ ฝรั่งหรือผู้ชายแบบไหนไง แล้วเราก็อย่าฝันเฟื่องถ้าเราเจอกับผู้ชายที่ พูดแต่คำดีๆคำหวานๆแล้วเราก็ฝันเฟื่องว่า โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกสิ่งอย่างเป็นสีชมพูสวย แล้วก็ อาจจะเกิดเหตุการณ์ว่า ทุกสิ่งอย่างที่ฝรั่งเขาพูดให้คุณฟังเนี่ย ทำให้คุณเพ้อทำให้คุณจินตนาการมโนนั่นเองนะคะแล้ว ไม่มีอะไรเป็นความจริงเลยสักอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ก็ไปฟังหลากหลายที่คนที่เขามีประสบการณ์อะเล่าให้ฟัง แล้วก็เอามา เก็บมาคิดมาไตร่ตรองมาวิเคราะห์ อย่าหลงเชื่อนะคะอย่าหลงเชื่อเพราะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยยังคงเป็นเหยื่อนะคะเพราะหลงเชื่อไงแล้วก็มโนไงแล้วก็ไม่เรียนรู้ไปฟังเยอะนะแต่ไม่เอามาเรียนรู้ไม่เอามาผ่าวิจัยไง <laughs> อันนี้ผ่าวิจัยก็นึกไปถึงนักเรียนแพทย์เลยนะที่เขาต้องผ่าวิจัยสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นกบหรือเป็นอาจารย์ใหญ่อย่างนี้นะ ต่อไป ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ถ้าคุณ มั่นใจว่าฉันดีก็คือดีนะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณดี คุณก็ย้อนกลับไปตอนข้อแรกๆ คือพัฒนาตัวเองให้ดี คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครๆที่คุณมองแล้วคุณเห็นเขาว่าเขาดี แล้วคุณก็จะมาคิดว่าฉันไม่เหมือนเขาอะ ฝรั่งคงไม่ชอบ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง ไม่จัดกลุ่มตัวเองนะคะ ว่าฉันอยู่ในกลุ่มนี้ ฉันอยู่ในกลุ่มนั้น เพราะอย่างที่โบไปฟังมาเนี่ย ในสังคมเมียฝรั่งนะเขาเรียกกันมาอย่างนั้น ในสังคมเมียฝรั่งเนี่ย จะมีการแยกเมียฝรั่งกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ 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 เป็นแบบนี้แบบนี้ที่โบไปฟังมานะ ไม่ต้องไปจัดตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ ตัวเองคือตัวเองนะคะ ตัวเองคือตัวเอง เป็นแบบที่ตัวเองเป็น ทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข ทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วตัวเองมั่นใจว่า ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ ตัวเองก็คือตัวเองนั่นแหละ แล้ว ไม่ต้องรอให้ฝรั่งเดาใจนะ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ชอบก็บอกชอบ เพราะ ฝรั่งอ่ะ เขาไม่เหมือนผู้ชายไทย มันเหมือนไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันคนละวัฒนธรรม วิถีชีวิตก็แตกต่างกัน ฝรั่งเขาไม่รู้หรอกว่าทำไมคุณถึงงอน ทำไมคุณถึงพูดประชดประชัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังงอนแล้วคุณกำลังประชดประชัน คุณต้องพูดและบอกเขา ถ้าคุณไม่ชอบ ก็บอกไม่ชอบ ทำไมฉันไม่ชอบแบบนี้ ทำไมเธอ พูดแบบนี้ ฉันไม่ชอบสิ่งที่เธอพูดนะ บอกค่ะ บอกให้เขารู้นะคะ ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ไม่ใช่บอกแต่ชอบ ไม่ชอบไม่พูด ให้เขาเดาเองอย่างนี้ไม่ได้นะโบ๊ทเคยไปฟังฝรั่งนานแล้ว ในช่องช่องหนึ่ง เขาก็มีแฟนเป็นคนไทยนี่แหละ ฝรั่งบอกว่า ไม่เข้าใจอ่ะ ทำไม แฟนผมเนี่ย แฟนคนไทยผมเนี่ย ผมจะไปซื้อของที่เซเว่น แล้วผมก็ถามว่า จะเอาอะไรไหม แฟนก็ตอบว่าไม่เอาจ้า ไม่อยากได้อะไร เพราะผมกลับเข้ามาที่บ้าน ก็มาถามผมว่า ไม่ซื้ออะไรมาฝากกันบ้างเลยเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจไง เพราะตอนที่ผมถาม นางบอกว่านางไม่เอาอะไร แต่พอผมกลับเข้ามาแล้วนางก็มีงอนว่าผมไม่ซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาฝากนาง อย่างนี้นะคะ ต่อไป อะไรทำได้ ก็คือบอกว่าได้ อะไรทำไม่ได้ก็บอกเขาว่าไม่ได้นะคะ รวมไปถึงทุกสิ่งอย่างเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่อง การมีความสัมพันธ์ทางกายนะ เพราะว่าเวลาเราพูดถึงการคบฝรั่งเนี่ย สิ่งที่ทุกๆคนต้องคิดแน่นอนคือการมีความสัมพันธ์ทางกาย การที่เราบอกว่าได้หรือไม่ได้ รวมไปถึงอย่างอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่การมีความสัมพันธ์ทางกาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฝรั่งบอกคุณว่า เขาต้องการให้คุณเนี่ยไปโอนเงิน ค่าโรงแรมให้ก่อน เพราะเดี๋ยวเขามาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปใช้คืนคุณอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย คุณบอกไปเลยว่า ไม่ได้ ฉันไม่มี บอกไปเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยถ้าฉันไม่จ่ายแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่มาหาฉัน ไม่ต้องเลยนะคะ คือไม่ต้องง้อเขา ไม่ต้องง้อเขานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อยากรู้อะไรให้ถามนะคะ อยากรู้อะไรให้ถาม ถามทุกสิ่งเลยค่ะ ถามทุกสิ่ง แล้วก็ย้อนกลับไปว่าอยากรู้แต่ถามไม่ได้ นึกไม่ออกว่าภาษาอังกฤษต้องถามยังไง มันก็เข้าไปอยู่ในข้อต้นๆที่บอกว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองไง คุณไม่รู้ภาษาอังกฤษว่าต้องถามยังไง คุณก็ต้องไปเรียนรู้ไปหามาว่าไอ้คำหรือประโยคที่ฉันจะต้องถามเนี่ย มันต้องถามยังไง นะ อย่ากลัวแล้วก็อย่ากังวลกับคำถามที่เราจะถาม ว่า เอ๊ะเขาจะรู้สึกว่าฉันน่ะ เยอะหรือเปล่า เยอะก็ยอมให้เขารู้สึกไปว่าฉันเยอะ เขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะฉันถามคำถามที่มันส่วนตัวเกินไปไหม ช่างเขาค่ะ เขานึกก็ช่างเขา ก็เราอยากรู้เราก็ถามไง ถ้าเขาอยากตอบเขาก็ตอบ เขาไม่อยากตอบ เดี๋ยวเขาก็บอกมาเองว่าเขาไม่ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอยากรู้อะไรคุณถามไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรักษาน้ำใจ ไม่ต้องเกรงใจ ฝรั่งเขาไม่รู้จักการเกรงใจหรอกคุณ ฝรั่งเขารู้แต่ว่า คุยกัน บอกกันให้รู้เรื่อง ไม่ต้องมามัว วางเชิงไว้เชิง ไม่ต้องนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรักษาน้ำใจกันนะคะ คุณไปห่วงรักษาน้ำใจเขาอะ แล้วเขาอะรักษาน้ำใจคุณบ้างไหม อันนี้คุณยังไม่รู้ ถ้าคุณยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเขา เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเริ่มต้นแบบไหนอะส่วนใหญ่แล้วอะมันอยู่ที่การเริ่มต้นไง ถ้าคุณเริ่มต้นแบบที่คุณเปิดเผยทั้งหมด คุณก็จะได้ในสิ่งที่ เปิดเผย แต่ถ้าคุณเริ่มต้นแบบตัวเองก็กล้ากลัวๆคุณก็จะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากรู้ เพราะเขาก็ไม่ได้บอกคุณทั้งหมดไง ไม่ใช่ฝรั่งเขาจะเหมือนคุณนะ อย่าคิดเอง คือถ้าคุณเริ่มต้นที่คุณไม่กล้าถาม ไม่กล้าบอก คุณก็จะมีความสงสัย ความติดใจ ความไม่เชื่อใจ และไม่มั่นใจในผู้ชายคนนั้นไง นะ แล้วก็อย่าเห็นแก่ได้นะคะ ทั้งสิ่งของทั้งเงิน ไม่ว่าเขาจะนำเสนออะไรให้คุณ คุณปฏิเสธให้หมดเลย ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกับเขานะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยมาเจอกันตัวเป็นๆ ยังไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันด้วยซ้ำว่าใช้ชีวิตนี่ไม่ได้แบบว่าจะเป็นแฟนเฟิร์นกันไม่ใช่นะ คือไปทำกิจกรรมร่วมกัน เห็นปฏิกิริยา เห็นลักษณะท่าทาง เห็นการพูด เห็นการแสดงออกทั้งหลายแบบเนี้ย คือยังไม่เคยเจอประชิดติดกัน จะอะแล้วเขามานำเสนอว่าเขาจะส่งอันนั้นอันนี้อันนู้นให้ อันนี้ก็คือข้อหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงไทยหลายๆคนตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์และมิจฉาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่สิ่งของ อย่าเห็นแก่ได้และผลประโยชน์นะคะ โอเค ต่อไป คุณต้องเลือก ประเทศของผู้ชายที่คุณจะไปคบเขาเนี่ย สิ่งแรกเลือกยังไง สิ่งแรกเลือกประเทศที่ ไม่จนกว่าประเทศไทย คุณก็ไปศึกษาเอาว่าประเทศไหนที่ไม่จนกว่าประเทศไทย ดูที่ค่าเงินอันดับแรก แล้วค่อยไปดูที่เศรษฐกิจว่าเป็นยังไง เห็นไหมคุณจะคบกับฝรั่งคนหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องมีความรู้รอบตัวพอสมควรนะ อันนี้ก็เข้าไปอยู่ที่ข้อที่เราต้องพัฒนานะคุณ ต้องพัฒนาแล้วก็ต้องเรียนรู้ต้องเปิดหูเปิดตานี่ไงนะ แล้วคุณก็ต้อง เลือกประเทศที่ คุณอยากไปอยู่ในกรณีที่คุณคิดของคุณไว้ว่าฉันมีแฟนฝรั่งเนี่ยเพราะฉันอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ คุณก็ต้องเลือกไง ไม่ใช่คุณจะใครก็ได้แล้วก็ฉันก็ไปตามที่ฟ้าจะประทานมาให้อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ คุณต้องเลือกนะคะ คุณต้องเลือกอายุป้าโอ๊ตยังคงยืนยันและสนับสนุนให้มีแฟนหรือสามีที่อายุไม่ต่างกันมากนักนะ แต่ ถ้าคุณชอบผู้ชายที่อายุมากเท่าๆกับคุณพ่อคุณปู่คุณตาคนเกษียณด้วยเหตุผลใดๆอันนั้นก็เรื่องของคุณนะ แต่ส่วนตัวคือสนับสนุนให้เลือกผู้ชายที่มีอายุไม่ต่างกันมากนะคะ แล้วคุณก็ต้องดูอาชีพเขาดูสภาพความเป็นอยู่ ดูยังไงอะไม่เคยเจอกันไม่เคยไปหาเขา ก็อยู่ที่การคุยไง นี่แหละ กล้าถาม กล้าพูด พูดผิดพูดถูกก็พูดไป ต้องมั่นใจตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่มีความกล้าไม่มีความมั่นใจก็ต้องกลับไปที่ข้อ คุณต้องพัฒนาตัวเองนะ ไปเรียนรู้ เปิดใจ เปิดรับนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ จะหาฝรั่งได้ที่ไหน โบ๊ทไม่รู้หรอกจริงๆแล้วอะแต่ข้อมูลที่โบ๊ทไปดูมานะ เขาก็มีหลากหลาย ติดต่อทางออนไลน์ ออนไลน์ก็จะมีเว็บ dating แอปแชท ใน Facebook ใน Instagram พวกนี้ก็เข้ามามีเข้ามาหมดเลยใช่ไหม เพียงแต่ว่าคุณจะเจอคนที่ดีๆไหมล่ะ โอกาสที่จะเจอมีแค่ไหนอันนี้ไม่รู้นะคะ หรือ ไป เรียนภาษาในเว็บออนไลน์ ในเว็บออนไลน์เว็บสอนภาษา ก็ไม่แน่นะ คุณอาจจะรู้จักกับผู้ชายดีๆสักคนในเว็บนั้นก็ได้ แล้วก็พูดคุยกันจากเริ่มจากการเป็นเพื่อนมาติวกันไปไปมามามันก็มีความสัมพันธ์มันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม สานสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อน อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตก็เกิดขึ้นได้นะ อย่างที่โบ๊ทรู้จักคนนึงเขาก็ได้สามีที่เป็นครูสอนภาษาเขานะคะ ได้จากสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนอะที่ฝรั่งเขาไปเที่ยวกัน ไม่ว่าจะเป็นในบาร์ในร้านอาหาร ใน สถานที่ อื่นๆที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นสถานที่ที่ จะไม่เจอฝรั่งดีๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้ไงคือแล้วแต่ว่าคุณจะพิจารณาแล้วก็เลือกสรรเอาเอง มันอยู่ที่ดุลพินิจอยู่ที่ความรู้สึกอยู่ที่เซนส์ของแต่ละคนไงว่า คุณเห็นฝรั่งคนนี้เขาดีดียังไงดีสำหรับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ป่ะมันก็เป็น ไปได้ไงนะ แล้วก็ โรงเรียนสอนภาษา จากเมื่อกี้นี้พูดถึงเว็บสอนภาษาตอนนี้พูดถึงโรงเรียนสอนภาษานั่นคือเอาตัวเองอะเข้าไปเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาจริงๆคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคุณครูต่างชาติหรือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเจอ ชาวต่างชาติ ที่ เข้ามาติดต่อ หรือมันก็อยู่ที่ว่าโรงเรียนสอนภาษานั้นน่ะเป็นโรงเรียนที่ ลักษณะยังไงอีกอะนะมันก็เป็นไปได้ไง แล้วก็จากที่คนแนะนำกันแนะนำต่อกันมาอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องเข้าไปอ่ะหรือเป็นยิมอ่ะคนที่ไปออกกำลังกายก็เคยได้ยินนะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขาเข้ายิม เพราะเขาต้องการที่จะไปรู้จักกับผู้ชายฝรั่งไงเพราะยิมในยิมส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายฝรั่งจะชอบไปก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยตอนที่ป้าโอ๊ตอยู่กรุงเทพเนี่ยยิมที่สาวๆชอบไปกันเนี่ยก็จะเป็นยิมตรงย่านสีลมแหละเพราะสีลมฝรั่งเยอะไงเขาก็จะมีการรู้จักกันสนทนากันนะมันก็เป็นไปได้นะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่โบจะเตือน คุณต้อง เป็นผู้หญิงที่ไม่ง่ายและก็ไม่ได้ยากคือมันต้องอยู่ตรงกลางไงไม่ง่ายคือ สิ่งสำคัญเลยคุณอย่าไป ยอมมีอะไรกับเขาง่ายๆแต่ไม่ยากก็คือก็โอเค ถูกเนื้อต้องตัวจับเนื้อต้องตัวกันได้เหมือนแบบติดต่อพูดคุยคบกันอันนี้ในกรณีที่มีโอกาสได้พูดคุยเจอหน้าเจอตัวกันนะคือถูกเนื้อต้องตัวกันได้ตามบุคคลทั่วๆไปอะนะเพราะเราไม่ใช่ผู้หญิงสมัยโบราณอยู่แล้วใช่ป่ะว่าเราต้องอยู่เว้นระยะคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้ชายดีๆเขาก็จะรู้แหละว่า เขาจะมาสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงดีๆไม่ได้ไงอันนั้นเป็นแบบสมัยโบราณนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะถูกเนื้อต้องตัวกันได้พูดคุยกันปกติแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลยเถิดไปถึงไหนต่อไหนได้ไง นะคะนั่นก็คือ ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะคะ ก็วันนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็มีเท่านี้แหละขอให้ทุกคนเจอคนที่ดีสักคนหนึ่งนะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ